ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ ซึ่งวันนี้นะครับทางแสงเทียนนำทางครับจะยกตัวอย่างเหรียญกษาปณ์มา 3 ชนิด 3 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ ชนิด 10 บาทนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญ กษาปณ์ทั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ เราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ เหรียญ 10 บาทครับ ปีพศ 2532 นะครับ ลักษณะและข้อมูลของเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมมากๆนะครับ ปีพศ 2532 นี้ ลักษณะของเหรียญโดยทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองหยาบครับสลักเรียบครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 นะครับ อักษรเบล 4 จุดข้างบนนี้นะครับ ที่มีปั๊มมานะครับก็เพื่อว่าจะอำนวยความสะดวกครับ ให้กับผู้พิการทางสายตานะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาเลข 10 ไทยและเลข 10 อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2532 นั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญปีพศ 2532 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 100 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับได้เริ่มสะสมกัน เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะครับ แต่ราคานี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับสำหรับราคาที่ประเมินมา ซึ่งราคาที่ประเมินมานั้นนะครับ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ 120 บาทนะครับสำหรับเหรียญปีพศ 2532 แต่ถ้าพี่น้องนะครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มี ราคาที่ สูงมากกว่านี้นะครับแสงเทียนแนะนำให้ มองหาเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่งอาจจะเป็นเหรียญที่มี ลักษณะเนื้อเกินนะครับไม่ว่าจะเกินด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ราคาก็อาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่านี้แน่นอน เนื่องจากว่ามีราคาซื้อขายกันขึ้นมาแล้วจริงๆนะครับสำหรับ เหรียญที่มีลักษณะเนื้อเกินนี้นะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2538 นั่นเองนะครับ เหรียญพ.ศ. 2538 นี้นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่แสงเทียนนำทาง อยากจะแนะนำนะครับ ให้ท่าน พ่อแม่พี่น้องนะครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ เริ่มมองหากันเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่หายาก ค่อนข้างจะยากมากๆแล้วนะครับอีกทางหนึ่งก็คือว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1 บาทเหรียญ5 บาทหรือเหรียญ 10 บาทนะครับได้มีการ เรียกเก็บคืนเข้าคลังมา ไม่รู้ว่า ไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดว่าเหรียญที่รายงานไปนะครับยอดผลิตว่าจะมีครบอยู่จริงหรือเปล่านะครับ เรามาดูข้อมูลกันเลยนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะ2สีครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับหรือพ่อหลวงร.9ของเรานะครับ ซึ่งเหรียญปี38 นี้นะครับจะเป็นรูปพระเศียรเล็กนะครับ ดู ส่วนวงขอบนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับส่วนบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกว่า10นะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาเลข10ไทยและเลข10อาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านขวาครับก็จะมีตัวอักษรเขียนว่าประเทศไทย และด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าพ.ศ. 2538 นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับรุ่นปีพ.ศ. 2538 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 53 ล้านนะครับ700,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าไม่มากนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญอีกชนิดหนึ่งครับที่จัดว่าหายากนะครับซึ่งตามข้อมูลที่รายงานไปว่ามี53 ล้านนะครับ ก็ยังไม่ทราบที่แน่นอนว่าจะเหลือสักกี่ล้านเหรียญกัน เนื่องจากว่ามีการเรียกเก็บเข้าคลังกันมามากแล้วนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีราคาที่ประเมินไว้ก็คือ ราคาเหรียญละ150 บาทนะครับสำหรับ ราคาที่ประเมินไว้เหรียญ รุ่นปีพ.ศ. 2538 นี้นะครับ จึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับได้ เริ่มเก็บสะสมกันนะครับเนื่องจากว่า มีแหล่งข่าวออกมานะครับ ว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ภายในไม่เกิน 2-3 ปีข้างหน้าครับ จะมีราคาพุ่งสูงขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าตัวแน่นอนนะครับ แต่ถ้าพี่น้องนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนแนะนำครับไปดูเหรียญที่มี ลักษณะพิเศษครับ นั่นก็คือเหรียญเนื้อเกินเหรียญไส้แตกนะครับ ไส้แตกยังไงเนื้อเกินยังไงพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2548 นะครับสำหรับ เหรียญรุ่นนี้ครับมียอดผลิตออกมาก็ ค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2548 นี้นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่หาง่ายนะครับ ตาม ร้าน ขนมร้านโชห่วยร้านค้าทั่วไปก็น่าจะมีเยอะนะครับ ซึ่งแสงเทียนก็มีไม่ต่ำกว่า100เหรียญนะครับสำหรับ เหรียญปีพ.ศ. 2548 นี้นะครับ อย่าไปมองครับว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายแล้วไม่อยากเก็บนะครับ จึงอยากจะมา แนะนำกันอีกทีนะครับเหรียญทุกเหรียญย่อมมีค่าในตัวของมันนะครับ เรามาดูข้อมูลของเหรียญโดยทั่วไปนะครับ ข้อมูลของเหรียญเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษีตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับจะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมี อักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 เบื้องล่างนะครับ ก็จะมีเลขบอกราคาครับเลข 10 ไทยและเลข 10 อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ มี ลักษณะเกือบจะเป็นพิเศษนะครับ ดูตรงขอบเหรียญช่วงนี้นะครับ ค่อนข้างจะยืดออกมามันเหมือนกับว่าจะเป็นเหรียญไส้แตกครับ แต่ก็ยังไม่แตกเต็มที่นะครับ จึงราคา ก็น่าจะอยู่นะสำหรับด้านขวาครับก็จะเป็นปีพ.ศ. 2546 นะครับ นั่นก็คือปีที่ผลิตเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมา ขออภัยครับ 2548 ครับ เป็นปีที่ผลิตเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาสำหรับยอดผลิตครับอยู่ที่ 111 ล้านนะครับ 491,000 เหรียญนะครับสำหรับยอดผลิตปีพ.ศ. 2548 นี้นะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ราคาก็ยังไม่แรงนะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 80 บาทนะครับ ซึ่ง ถ้าอยากได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ ตามที่แสงเทียนแนะนำมาข้างต้นแล้วนะครับ นั่นก็คือต้องไปมองหาเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ อาจจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับ ไม่ว่าจะเกินด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ราคาอาจจะสูงขึ้นกว่านี้ประมาณ เหรียญละ800 ถึง 1,000 บาทนะครับ สำหรับเหรียญที่มีลักษณะพิเศษขึ้นอยู่กับว่า เป็นเหรียญหายากหาง่ายนะครับ ผลิตมากผลิตน้อยขนาดไหน เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันสำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ